แท็กซี่ก็เจอบ่อยเฮ้ยถามหน่อยครับ อะไรครับทำไมฝรั่งชอบผู้หญิงไม่สวย เพื่อนฝรั่งถามมาว่าเห็นคนทั้งชาติย้ายมาประเทศไทยไม่น้อยแล้วชอบแต่งกับผู้หญิงคนไทย
อา
ผมถามหน่อย ผู้ชายคนไทยรู้สึกเกลียดพวกเราไหม จากที่ผมสังเกตเห็นนะ ถ้าพูดถึงผู้หญิง
อา
ก็คนไทยมักจะมองว่าผู้หญิงผิวขาว หน้าตาจีนๆหน่อย
อืม
จมูกตรงตรงอะไรก็ว่าแต่จะชื่อว่าสวย
อืม ค่ะ
แต่แล้วมีฝรั่งบางคนที่ชอบแบบนี้ด้วยนะ
อาก็มีก็ไม่เป็นรสนิยมส่วนบุคคลอา
แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งมันจะชอบอีกแบบหนึ่งที่คิดว่าโอเค
อืม
อย่างที่บอกแม้แต่ไม่ต้องพูดถึงคนเอเชียพูดถึงพวกเราเอง
อืม
ชอบให้ตากแดดที่ทะเลให้ผิวมันสีน้ำผึ้งไม่ได้ชอบขาวเกินไป
อืม
ใช่ไหมล่ะ ใช่
ทำไมพี่ถึงไม่ไม่ได้ชอบขาวเกินไปอะคะ
ไม่แน่ใจเป็นสิ่งที่เกิดในสังคมที่เราโตมาหรือเปล่า
มัน
<laughs> น่าสงสัยอยู่เหมือนกันแต่เป็นสิ่งที่เป็นเองคิดตั้งแต่แรกเลย
อืมอืม
ก็เลยไอ้สงสัยแค่โตมาเรื่อยๆตลอดเห็นแบบนี้ตลอดสำหรับเราเองอาจจะคิดว่าเราเห็นแบบนั้นตลอดมันน่าเบื่อเห็นตลอดเราชอบอะไรแตกต่างกันแต่อยู่ที่นี่มา
อืมอืม อา
ยี่สิบกว่าปีแล้วเลยเห็นคนผิวสีน้ำเข้มตลอดแต่ยังชอบยังคิดว่าสวย ใช่ผมว่าถ้าหากว่า
อา
คนเรามีหน้าตาหรือสีผิวเหมือนกันหมด
อืม อืม
ใครๆก็จะดูน่าเบื่อไม่มีอะไรแตกต่างกัน
อืม
คือว่าความแตกต่างกันของพวกเราก็เป็นสิ่งที่สวยงาม และอีกอย่างคือไม่ใช่ทุกคนชอบลักษณะเดียวกันนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีหน้าตาหรือผิวหรืออะไรลักษณะไม่เหมือนแบบที่คนนิยมชอบใน
ค่ะ
สังคมของเราเพศของเรา อย่าเพิ่งคิดว่าเราเองไร้ค่า เพราะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มีคนที่ชอบแบบคุณ
ค่ะ
เพื่อนฝรั่ง
อา
ถามมาว่าเห็นคนทั้งชาติย้ายมาประเทศไทยไม่น้อยแล้วชอบแต่งกับผู้หญิงคนไทย
อืม
ผมถามหน่อย ผู้ชายคนไทยรู้สึกเกลียดพวกเราไหมเพราะว่าเราเหมือนกับมามาขโมยมาเดียดไม่ไงเยอะ
มายิง มาแย่งเอ อๆๆๆ
ไอ้บอกไม่เขาขำเราดังหัก
ทำไม
เขาเขากับขำทำนะว่า แท็กซี่ก็เจอบ่อยเฮ้ยถามหน่อยครับ อะไรครับทำไมฝรั่งชอบผู้หญิงไม่สวย <laughs> ว่าเขาคิดไว้ว่าเรากำลังแต่งกับผู้หญิงที่ไม่สวย เขากำลังไม่ว่า
อ๋
แต่คนเราคิดตรงข้ามเราชอบผู้หญิงที่สวย
อ อืม อา
เราก็งงแบบที่เขาชอบเขางงแบบที่เราชอบ
อย่างเงี้ย
อืมสามข้อดิ
อืม
น่ารัก ใจดี แล้วมักจะเอาใจเก่ง
อืม
ชอบอาหารแบบไหน มักจะไปตามที่เราชอบ
อืมอืม
<laughs> you know หรือว่าเราเป็นห่วงหรืออะไรก็จะชอบดูแลนะครับ